ฮะก็แหวนเขาฝากไว้
หายแล้ว โอ้นี่ก็เป็นพระเอก้
โอ
เอ้า
ด้วยนี่
หายแล้วเหรอ
นี่
ใช่นะ
ไม่น่าเชื่อเลย
เฮ้ยดูดูนิ้วหน่อยดิ
หาย
เฮ้ย
เออ
นิ้วเขาหายแล้ว
เออเขาหายแล้ว
หายแล้วเราหายแล้ว
โอ้ย
เป็นไง
โดนโดนลองยืน
เหลือเชื่อไหม
โอ้ยไม่น่าเชื่อนะไหนลองยืนหน่อยสิ
ไปยืนสิ
นี่
ก็ปกติแล้วเนี่ย
ไอ้ พระองค์ทางหายแล้ว
นิ้วหายแล้ว
โอ้ย
เอ้ย เดี๋ยว
ภาพละออนทุลีทุบาท
เห็นไหม
พระบาท
หาย
เขาหายแล้ว
โอ้ดีดีใจด้วยนะ
หายแล้ว
ที่หายอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ไอ้นุ้น
ไม่ต้องมีคนคอยตีแล้วนะ
แล้วมึงเป็นอะไรอ่ะ
ไม่อ่ะ
เขาหายแล้วเป็นอะไร
กูก็เป็น ทหารคงทลิก
คนสนิท
องกูเป็นทหารคงทลิก
ก็ ก็ มึงไม่เหมือนเดิมแล้วมันผิดปกติแล้วเนี่ย
สนิท
ไอ้กูเนี่ยแหละร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่เหรอ
ไม่เป็นอะไรใช่ไหมล่ะ
ปา ปาพัทรบาทนี่
พอบาท
กระหม่อมทั้งนี้ดีใจเป็นที่ถูกที่หาย
ที่เราหายใช่ไหม
ให้
มึงเป็นอะไร
เดี๋ยวโหจะลาออกไปอยู่บ้านนอกแล้ว
โอ้ไม่อยู่กับเขาแล้วจะไปไหนเนี่ย
เอ็มกระไดมันลงยากจัง
ก็มีแค่สองขั้นเนี่ย
มันมีแค่ตรงเดี๋ยวทิ้งถามรายหน่อยเลย
อะไรวะ
กูเป็นอย่างนี้นานยังเนี่ย
มันใส่แหวนปุ๊บเป็นเลย
มาขนุนรับตังค์ก่อน
โอ้มีรางวัลด้วยเดินไหวไหมเนี่ย
โอ้เดินไม่ไหว
โอ้งั้นพี่กลับไปแล้วเนี่ยกลับไปโอ้โห
เออ
ไหนพุ่งเหลาใช่
ถ้ากระโดดพอได้
ไม่แข็งแรงนะ
กระโดดได้ได้รางวัล
โอ้ดีใจ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมึง มึงเป็นอะไรอะเฮ้ย เป็นเยอะกว่าเขาอีกอะ
เฮ้ยกูยังไม่ชิง
ยังไม่
ที่เป็น
เนี่ย เป็นเยอะอะ
เฮ้ยมันยังไม่ชิงมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไหลนี่ ใส่แหวงแล้วเป็นง่อยเลยเหรอถ้าบงบาท
ใช่
พระบาท
โอ้ไม่น่าเชื่อพวกแกเชื่อกันไหมเนี่ย
พระบงบาท เชื่อเขาดูยันเลิก
โอ้ลิเกเขาก็ปัญญาอ่อน
อ้าว ก็เล่นกันแบบนี้ไง
กูนี่ก็ปัญญาอ่อนเลย
มันเรื่องทิ้งต่างสมมุติอะ
ไม่อยากจะเป็นห้อยเป็นตัวแบบแบบอื่นอื่นได้
สวยๆงามๆเหรอ
เออ
เปลี่ยนนิ้วสิ
อ้าว มึงก็ถอดแหวนออก
ต้องเปลี่ยนนิ้วเออต้องตัดนิ้วเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ใช่
ย้ายแหวนน่ะถอดแหวนออกแล้วก็
อ๋อต้องถอกออก
ฮะ
ถอดถอด
ออกออก
ถอดแหวนถอดแหวนออก
ถอกแหวงไง อุ้ย
ถอด
ก็รู้แล้วว่ามันถอกอะแต่ทีนี้กูลิ้นกูเพลงอย่างนี้แล้วมึงให้กูยังไงอ่ะ
ก็บริหาร
ถอกถอกก็ถอก
ถอด
อี ถอก
ออกให้มันชัดๆดิวะ
ออกโอ้
ออกไหม
โอ้เจ็บจังเลยโอ้มันอย่างนี้แหละโนถอกครั้งแรกอ่ะ
ถอด
กูรู้แล้วเนี่ยแหวนไม่เคยมีครับครับใจ เงินทอครั้งแรกมันก็เลยเจ็บ
กั้นใจถอดเลย
โอ
ปุ๊บเป็นไง
้ยเจ็บ
ออกยังไง
อืมอ่ะ
อ้าวหายแล้ว
เฮ้ยหายแล้วด้วย โอ้โห
โอ้
โอ้โห
เป็นแหวนพิเศษเหรอพระเจ้าข้าไปได้มาจากไหนเนี่ย
ได้มาจากพระอาจารย์
โอ้โหเทหลายหลายหลายเลยแล้วถ้าเกิดเราใส่อันอื่นแหวน
ก็ใส่นิ้วอื่นก็เป็นบุญนาม
เป็นคนอื่นได้ด้วยเหรอ โอ้ไหน
เต๋าเต๋า
ไหน
เดี๋ยวเรียกนี่นี่รางวัลเนี่ย
โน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 มึงนี่ตาไม่ดีนะ
ตาไม่ค่อยดีแล้วไอคอกแคกคอกแคก
เออ
ตาเราเนี่ยลูกตาเนี่ย
อ๋อ ครับ
ผมครับ
ครับ เฮ้ยเราเป็นคนอื่นได้ใช่ป่ะ
เป็นได้ไม่ได้
ขอใส่นิ้วนางเลยนะ
ได้ได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ไหวไหมเนี่ย
เป็นไรเนี่ย
โอ้โห กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ใครร้อง
ผมไพวันลุงเพชร
อ๋อ
อ๋อ
โทษทีโทษทีที่ต้องนั่งลงอย่างนี้เพราะว่าขาผมนั้นเสีย
ต่อแล้วทำไงอ่ะ
โอ้
เอาเอาไม่มีเก้าองเก้าอี้มาให้หรือไง
เอาเด็กๆของเก้าอี้หน่อยแล้วหนู
ไอ้หนูเอาเอาเก้าอี้มาให้ไพวันหน่อยลูก
ไอ้นี่ยังไม่ลบหนวดอีก
อ่าไอ้นี่มันโดดจิ้ม
หนวดลิ้ม
หนวดชาลี
หนวดชาลีเอาเอา เอาเดี๋ยวอุ้มอุ้มอุ้มพ่อลงลงเก้าอี้ลูก
เอออุ้มไพวันหน่อย โอ้โห สภาพ
ขานี่ไม่ค่อยมีแรง
เออ
เพราะว่าขาไม่ค่อยจะดี
ไปโดนอะไรมาเนี่ย
เป็น ขอประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยที่กับผมไพวันลุงเพชรจะต้องนั่งรถเข็นอย่างนี้เป็นเพราะว่าได้รับอุบัติเหตุ
ไปโดนอะไรมาครับ
เออคือว่าผมได้โดนยิงผิดตัว
โอ้ยโดนยิงเหรอ
โดนยิงผิดตัวเนี่ยมาเป็นแบบนี้เลย
ไปโดนยิงมาตรงไหนมาครับ
อ๋อคือเกิดนัดแรกนี่โดนยิงในการสองนัด นัดแรกนี่โดนที่กระดูกซี่โครงด้านขวา
อ๋อ อ๋อโดนซี่โครงเลย
นัดที่สองนี่กระดูกสันหลังเลย
โอ้โห
โดนเขาเส้นประสาทสองอันนี้ใช้ไม่ได้เลยครับ
เฮ้ย ก็ไม่รู้สึกอะไรเลยเจ๊
ไม่รู้เลยครับ
โอ้น่าสงสารเนอะเนี่ย
เออ ฮะ
พอรู้สึกมั้งไหมแถวเนี้ย
เออตอนนี้รู้สึกแต่ตอนนี้ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้ไม่รู้สึกเลยเหรอ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
อ๋อเดี๋ยว ตรงตรงนี้รู้สึกไหมอะ
โอ้อันนี้เหมือนครับ ไอ้หนูหมดธุระยังลูก
ก็ไม่รู้ดิ
ไอ้หนูหมดธุระแล้วหนูเข้าไปเลย
ครับ
เดี๋ยวยกขาเตะแมมซะ
โอ้ยโหดจริง
ขอโทษขอโทษ
ไปเลย
ครับ
กับผมไพวันลุงเพชรก็ต้องขอกราบประทานอภัยเออที่มาไม่ค่อยได้มากเออมาไม่ได้นานเพราะว่าหัวใจกับผมนี่มันเต้นแรงทำให้เหนื่อยง่ายร้องเพลงอะไรไม่ได้เลย <laughs> เยี่ยม
โอ้โห
ขอบคุณพี่น้องที่มาจากนู่นเลยพัทยาพัทยาเนี่ยเอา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 ไวน์มาให้มาให้กับผมไพวันกินนี่หนึ่งเดือนแล้วยังกินไม่หมดเลย
โอ้โห อะไรครับ เยอะเหรอ
เออเปิดจุกไม่เป็น
โอ้โห
ไพวันเปิดจุกไม่เป็นแต่ตอนนี้หมดไปแล้วสองเออหมดไปเมื่อสองวันที่แล้วเอาค้อนทุบขวดเขาแล้วเอามุ้งรองเอา
อ่า
กินหมดไปแล้วจะขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่มาจากชนทบุรี
มุ้ง
ครับ
ชนชนชนทบุรี
ชน
เขามากันสองที่ทั้งชนทั้งนนท์นะ
อ๋อ
ออกมาคันเดียวกัน
เออชนทบุรีก็เรียกรวมกันไปเลยจะเรียกสองอย่างสองอย่างรวมกันทำไม
ครับ มึง ครับผม
ครับอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะที่เอาอ่างมาจากอ่างศิลาเอาครกมาให้ซะเอให้ไพวันกิน
โอ้โห
<laughs> กินไปแล้วหวานกรอบอร่อยเหลือเกินครับท่าน
เฮ้ย
เดี๋ยวสั่งเก็บไปกินมันหลังทำไมตอนนี้ฟันเป็นแมงเคี้ยวไม่ค่อยได้
ทำไม
<laughs> เยี่ยม
เขาไม่ได้ให้กินเขาก็กินไม่
พ่อเนี่ย
โอ้ขาเนี่ยขาไพวันไม่ค่อยดีต้องขอประทาน
ได้ เออ
อ๋อ
อภัยแต่ขอนั่งรอง
จะไปไหนล่ะครับ
เป็นไรอ่ะ
เผื่อแม่เขาจะเรียกลงไปรับรางวัลแล้ว
ไหน
โอ
เนี่ย
อ๋อ้ อืม
เอาละเดี๋ยวเอาพอมามาฟังกันตั้งหนึ่งผลงานเพลงเพลงที่จะเออะไรวะกูชื่ออะไรเนี่ยไพวันลองเอาไว้
ไพวัน
เพลงอะไรนะ
ไอเพลงดังๆอะนะ
อืม
ไอ้เปล่าหมดรักลูกทุ่งเปล่า
มนต์รักลูกทุ่งไม่และดนตรีเล่นได้หรือเปล่า
ดนตรีเล่นได้ไหมครับ
กูถามนั่นเล่นได้ไหม ทำหน้านิ่งๆสงสัยจะเล่นไม่ได้ <laughs> เยี่ยม
งั้นพ่อพ่อขึ้นเลยพ่อพ่อขึ้นเองเลย
หอ
โอ้โห
มเอ
โอ้ยห่อมเลยเนี่ย
ย หอมดอก
เหมือนนะ
กระถิน
สุดยอดครับปรบมือให้ไพวันเลยครับ
เสียง
โอ้โห
จริงๆฟังนะ
ร วยละลิน
เป็นพระเอกได้เลยเนี่ย
ไพวัน
เลยอ่ะ
เป็นพระเอกได้เลย
รุ่งเพชร
ได้
เข้า
แต่ว่าเสียดาย
เหรอ
กิน
ตลก
นี่
เสียดายขาเสีย
ขอ งฟ้า
โอ้โห
เรื่อง
แถวเพชรบุรี
ถ้าขา
ไอ้ขาว
นะ
ดีนะโอ้โห
ทองกวาวไง
ไพวันรุ่ง
ออกงานโอ้โห
ขาดีนี่
เพชรคนเดียวเลย
กินตับเต่า
แต่
ไพวันรุ่งเพชร
ขึ้นซีดีเนี่ย
เผลอๆวิ่งร้องเพลงแล้วนะขาดี
มนรักลูกทุ่งไอ้ขาวไอ้ขาว
ซื้อซีดีมาเลยนะ นี่ นี่
ไอ้ขาว
ซีดีเนี่ยสูงกว่านี้
ดีใจ
ทองกวาวไง
เลยนะ
ขอลายเซ็นขอลายเซ็นหน่อยได้ไหม
ได้
สำหรับตู้เย็น
ไพวันรุ่งเพชร
ไม่หรอก ไม่
ไหวไหม
คนพี่
ร้องเพลงดีมาก
คุณพี่เยอะคุณพี่เยอะจริง
พ่อครับพ่อ
ชอบ เป็นแฟนคลับ
สุดยอดสุดยอดชอบชอบชอบ
พ่อเดี๋ยวผมขอลายเซ็นหน่อย
ชอบมากเลย
ไปละไพวัน
เดี๋ยวจะขอ เออ โอ้โหไป
นั่นนะ
พ่อขี้ใจน้อยจัง
เฮ้ยน้อง
ไอ้เซ็น
ไพวันไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไม่ได้
นั่งเก้าอี้เถอะพ่อ
เดี๋ยวไป
อะไร
ชอบไงชอบไม่ต้องน้อยใจขนาด
แล้วทำไมมาพูดตอนที่พ่อลองอะลูกเอ้ย
ก็ชอบไง
ชมชมครับ
เอ๊ะ
โอ้มาชมอะไร
พ่อขึ้นเก้าอี้หน่อย
พ่อไปเป็นหมาถูกรถทับเลย เออไอ้หนูมาเอาพ่อขึ้นเก้าอี้เนี่ย เอาพ่อทำอะไรเนี่ย
ไม่ต้องครับ
เออ
ผมขึ้นเองได้
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้เหรอ
เฮ้ย
ไม่ต้องช่วยผมผมเป็นคนพิการที่จองหองฮะ
ไปเป็น <laughs> แล้วจองหองกันด้วย ขึ้นได้เหรอ
อ่ะมาพนันกับกูไม่ล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะขึ้นได้ยังไงผมไม่เชื่อหรอก
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
เอาขึ้นได้สิ
ขึ้นได้ขึ้นได้เอา จับไว้จับไว้เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเก่งมากเลย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
พ่อ
เฮ้ย
พ่อไปมัน ไม่ให้หยิบเองเลย
โตด
ไปซะไอเด็กเหี้ย
อะไรเนี่ยเด็กอะไรเนี่ย
เออเด็กอะไรเนี่ยรูปร่างไม่ดีแล้วไปทำตัวกิเลส เอาละกรณีไพวันขอลาไปก่อนแม่แม่ว่าไงครับ
เอาไปมาไปแล้ว แล้วไปยังไงอะทีเนี้ย
ครับโอ้โหได้รางวัลไปแล้วไพวันจะไปยังไงแล้วเนี่ยขาก็ไม่ดี
วิวแชร์ไงพ่อวิวแชร์ไง
โอ้ยอีวิวแชร์ขอโทษ
เออมีวิวแชร์ไปน่ะ นั่นแหละ อ่า นั่นแหละ
ฮะ อ๋อขอบคุณครับ เออ
ลงจากวีลแชร์รับถูกป่ะ
ฮะแล้วจะขึ้นวิวแชร์ลำบาก อยู่ข้างบนแล้วดีแล้วขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
เออโอ้กลับกระถอยหลังโอ้โห
เอ่อทางนั้นพอถอดแหวนเลยนะ พอเหนื่อยพอเหนื่อยเหลือเกินลูก
เมื่อยแล้วพ่อ โอ้โหไปง่ายนะ
เอา
เฮ้ยไปแล้วเหรอ
เมื่อกี้ใครมา
ไพวัน
ไอวัน
ไอ้วัน
เออ
อุ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เออเออเดี๋ยวใส่นิ้วชี้นั่นแหละ
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เป็นแทนพระองค์ท่านเผื่อจะได้เป็นจงเป็นเจ้าอะไรมั่งเนาะ
นั่นแน่ เป็นพระเอกดีแล้ว
เฮ้ย
เป็นไง โอ้โห
ไปก่อนนะ
เอาไปเก็บด้วย
ไปไปไป
ไปแล้ว โอ้
โอ้โห
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้
เอา
โอ้
เป็นไร
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เป็นอะไร
มดกัดไข่อะ
เกาข้างในนู่น
เกาฮะ
เกาข้างใน
เอาเฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไปเกาข้างในนู้นในโรง
การข้างนอกเกาข้างในจะหาย
โอ้โหมึงเบาหวานมึงนะมดเข้าเลยเนี่ย